แม่งมีคงสว่าง
ดูดิฮะเล่นดูดิเล่นมาไอเทมไม่เหลือกระสุนไม่เหลืออยู่แค่8นัด อุ๊ยอีก
เอ้า อ๋อ
ยังหมุนไม่ได้ฮะยังหมุนไม่ได้ต้องเดินต่อไป
ไปเดินมา ถ้าผมนำมาเนี่ย
นะถ้าจบ chapter นี้ก็เป็นอันจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผม
ผมก็ว่างั้นแหละรู้สึกว่ากระตุกเป็นหลินปิงแล้วเนี่ย
เปิดสิเฮ้ย
เฮ้ยไม่นำไปนำ
I can so
ไม่ใช่
I can feel you อ่ะแล้ว
เดินไปดิ
We can so time so much more way
เฮ้ยจิบะ
ยังไม่จบ
สมูตก
เปิดดิเฮ้ย
เปิดแล้ว อ๋อต้องให้พระเอกเปิดแล้วเนี่ย
เราต้องให้ตัวหลักเปิด เราเป็นแค่ตัวประกอบ
อ๋อ
มาเปิดดิ
เปิดอะไร
โน่น
เปิดไหนนะ เฮ้ยนี่
รู้ทั้งรู้ก็ยังเข้ามา
เฮ้ยได้คลิป
เพื่อความหวาดผวาของคนดู
เออไปสิ
มาเปิดสิครับ
เฮ้ยไม่ต้องดูแล้วไปเร็ว
ชุดใหม่
ไอ้นี่ไอ้แกมันก็ดูทุกครั้งเลยผมไปก่อนก็ได้
นี่มีชุดใหม่อัปเกรดมา
จริงอ่ะจริงอ่ะ
เปลี่ยนแม่ง
เฮ้ยออกมาก่อน
อย่าฮะเปลี่ยนชุดแบบ ติ้ง
ออกมา
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกก็ได้เอา
เป็นเข็มเลย
นี่ ชุดอย่างเท่
เอ๊ะตรงไหนวะ
ใส่หน้ากากก่อน
มีเศษหน้ากากด้วย
นี่อ่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นไอรอนแมนหรือไง
โอเคได้ชุดใหม่มาอัปเกรดกันสักนิดนึงเพราะเมื่อกี้ม็อบไปหาอะไรมาให้
เนาะ
ซึ่งยังอัปเกรดหาเหี่ยวอะไรไม่ได้
เร็วเร็ว
โอเคได้แล้ว
เร็ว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 เอ้ย
วันนี้ยังคนไม่พอใจ
ไม่หล่อแล้วยังชักช้าอีกนะ
เราก็แค่ถือ
ไอ้ถึก
มาเหอะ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 
เดี๋ยวขอดูเฮ้ยได้ชุดใหม่หรือเปล่า
นั่นไงนั่นไง นั่นไง
ได้ชุดใหม่ เยี่ยม ชุดใหม่แบบใหม่อ่ะ คือแปลงร่างเป็นไอ้มดแดง
วัด เฮ้ย ออกมา
โอ้โหชุดเหลืองอลาม
มันใหม่ตรงไหนวะ
เป็นไง ไม่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหเหลืองเหลืองทั้งชุด เป็นขี้
เห็นทั้งชุด
แม่งขี้ชัด
พูดอะไรพูดอะไรไม่เกรงใจคนดูอีกแล้ว
ก็ มันเหมือนขี้
ออกมาเหอะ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 
เฮ้ยเขาให้อัปเกรดได้ด้วย เก็บแอมโม่ไงกระสุนไง
เล่นมาเป็นนมนานเพิ่งจะรู้มันอัปเดตได้
เอาไม่ใช่คือเรามาแอป
นับถือจริงๆโอ้
ชุดเอา โอเค
ตัวติดตลอดเลย
เจเนซิสนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรก็ไป ใช่ป่ะเขาเรียกว่า
ไป
ไป
ฮะกดไปจบ chapter นี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับผม
รู้สึก เล่นเกม Dead Space ทีไรนี้รู้สึกเหนื่อยตลอดเลยเนี่ย
เหนื่อยใจจริง
ไม่ได้เหนื่อยใจที่ต้องมาเล่นแบบโอ้น่ากลัว
ออกจะน่ารัก
เฮ้ยสัญญาณนี่สัญญาณ Wi-Fi อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มันติดติดติดขึ้นเรื่อยๆแล้วเตรียมอาวุธไว้ให้พร้อม
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อ๋อนี่ไงมันคือนี่ไงสัญญาณแบบจากวิญญาณ คุณเจ
อ๋อแบบเร็วจะไม่ยุ่ง อ๋อคุณเจนยานบิน
ยานบินบินขึ้นแบบทุยนี่เหยียบเอฟเฟกต์ให้เลย
W เจียวหยิบ
มาเล่นมุกมาเดี๋ยวเหยียบเอฟเฟกต์ให้ ทุย
ไปเถอะไปเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันสั่นๆ
เฮ้ยผมของบนผมของบน เดี๋ยวผมไปข้างบนเลย
กดตัว B เพื่อดู
เดี๋ยวผมไปข้างบน
รู้ทั้งรู้สยองก็ต้องขึ้นไป
เฮ้ยไปข้างล่างดิคนละทาง
เพื่อความหวาดผวาของคนดู
ไม่ขึ้นเว้ย
มันต้องขึ้นบน
ไม่ขึ้น
ออกไป
บอกให้ลงไปข้างล่าง
จะฟ้องแม่
นั่นไง เฮ้ยแหลกว่ะแหลกว่ะเฮ้ยแหลกว่ะ
อุ้ยเพลงอะไรเพลงอะไร เดินมาดิเดินมาดิเดินมาเดินมา
ไม่มีอะไรเลย
เงี้ยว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 สวิงทีแรง
อุ้ยใครยิงอะไร
อะไรอะไรอุ้ยอะไร อะไรมันคืออะไร
นี่คือหนอน
ยิ่งมาแบบไม่มีมารยาทเลย
ปิดกระสุนแม่ง
เดินไปต่อกันนะครับผม
โอ้ยลมแรงช่วงนี้
ก็ลมมันเย็น
ลมเย็นเลยเย็นจน
เห็นของ
เฮ้ยโยนลงมา
วัด
ใส่ถ่านก่อนในถ่านวะ
เดินลงไป
เฮ้ยเจคลิก
ต้องหาอู้
หาถ่านหาถ่านหาถ่านก่อน
วัดเดอะ
หาถ่านถ่านอยู่ไหนวะ
ฐานไม่อยู่แถวนี้นะฐานต้องไปหาข้างนอก
เอาหมกแล้วไปข้างนอกไปข้างนอก เดี๋ยวผมร้องใน
มันต้องไปหาอะไรสักอย่างไปด้วยกันดิ
โอเคโอเคไปก่อน
ตัวจะบอกว่าตัวเสริมมันเปิดนี้ไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวผมร้องแนน
วัด
ไป
เปิดประตูไม่ได้
เปิดอะไร
มาเป็นเพื่อนหน่อย
ได้ถ่านมันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมรอตรงนี้ผมเป็นหน่วยเสริม
แล้วไม่มาเนี่ยความหมายให้กูมาคนเดียวเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรนี่หน่วยเสริม อู้เห็นไหมล่ะ
เออ
เห็นไหมล่ะ หน่วยเสริมยิงให้ตลอด
รู้ทั้งรู้ก็ต้องเข้ามา เพื่อความหวาดผวาของคนดู
ไป เห็นเส้นไหมเอาไปทางนู้น
ออกมาเลย
เอาถ่านเอาไปเอาถ่านมาถ่านเบอร์15 ถ่านไฟฉายอังคลาย
มาเปิดประตูไม่ได้โย
เอาถ่าน ได้ ถ้ามันจะเปิดไม่ได้ อย่ามาโมเม อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะกูลง เยอะกูลง
วัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งมา อุ้ย
มองไม่เห็นน่ะจากตรงเนี้ยมองไม่เห็นน่ะ
อุ้ย
อ้าวตายเหรอ
อ่ะฐานหาย
เฮ้ยมันอยู่ข้างในข้างในข้างใน
เอาไป
ข้างในเหรอข้างไหนอะข้างในเหรอข้างในเหรอ โอ้ข้างใน
อุ้ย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 
เฮ้ยยิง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 
ตัวอะไรวิ่งผ่าน อุ้ยอะไรมาอ้าว
เดี๋ยวทานมา
อะไรมาอีกแล้วไม่เอาไม่เอา อะไรมาอีกแล้ว
เอาถ่านมาเอาถ่านเข้ามา
อุ้ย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  อุ้ย จับเหยียบหักคอแม่ง
เออ เข้ามา เฮ้ยเข้ามาดิ
แกล้งเขา
ไปไม่มีประโยชน์ละไปไหนก็ไปเถอะ <laughs> เฮ้ยไปช็อต
สะดุ้งเลยกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
แกล้งเขาพี่บอสแกล้งเขา
เฮ้ยเฮ้ยข้างในข้างในข้างใน ข้างในข้างใน
ดูไว้นะคนเป็นพี่มันทำกับครูอย่างนี้
เฮ้ยข้างในอ๋อไม่ใช่ตามโทษ กูหนีก็ได้วะ ไปแล้ว
ดูไว้นะครับคนที่เห็นคนเป็นพี่มันทำกับคนอายุน้อยกว่ามันอย่างนี้
เอาก็ขึ้นไปดิออกไปข้างนอก ไปไม่ใช่ทางนี้ทางนี้มันตันแล้ว
ดูจะแกล้งน้องอ่ะ
ใครแกล้งไม่ได้แกล้งเลย
มาเมื่อกี้กูสะดุ้งจริงเลย
โอ้เมื่อกี้ก็สะดุ้งเหมือนกันนะมันโผล่มาข้างใน
คิดจะมามันก็มา
ไอ้มาสองคน
ถึงเวลา มันก็ไป
ไอ้มาสองคน
ลงมาดิ
ลงอยู่ลงไปดิ ยัง อีกนะ
เดินทางนะ
ดิกท้ายคนหล่อลงเลยเออ
เมื่อกี้น่าจะมาฐานตรงนี้ก่อนนะ
ก็บอกว่าเอาถ่าน ไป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 ทางไหนนะทางไหนนะ อ๋อทางนี้โอเค
ทางนี้แหละเข้ามา ตอนนี้จะจบ chapter นี้วะเนี่ย
เอาลงดิเอาลืมกด
Isaac, are you all right?
โอเคไอซิก
Great.
อ๋อเมื่อกี้ก็บอกไอ้สัตว์
Hey, thanks for putting up with Robert.
ไม่ใช่แล้วคนละไอ
You know, he's not been himself.
โอ้ดู ปืนนี้เป็นรูป
Norton just thinks I'm trouble in a couple of ways.
ดูปูนไอ้ดูปืนรูป นี้
But you need me for the mission, and that's why I'm here.
จุดมัน เหมือนอะไรสักอย่างไหม
That plus, well, frankly, I hope.
มันเหมือนอะไรสักอย่างไหม
อืมอืม
Is that Isaac?
มันรูปอะไรมัน
อืม
Great.
รูปอะไร
Great. You two having a nice little chat?
What
He just called to say he got the furnace going. He's on his way back now. Isaac,
เขารู้หรือเปล่าว่าเขาเห็นแค่ของเขาคนเดียว
see you soon.
ไหนฮะดูนะส่องฮะส่องฮะ ดูของผมดูของผม
นี่หน้ากากเท่ฮะแดงแปรดเลย
โอ้สู้ผมไม่ได้
นี่ถึงจะเหมาะกับเกมฟีลลิ่ง
สู้ผมไม่ได้นี่เหลืองอ๋อย
เออ
ไป มันจะจบ chapter นี้เนี่ยน่ากลัวจะตายไปทางนี้ทางนี้
ไปฮะ
ไป
ประตูหมุนไป
เอาไปดิ
ติดสตัน
ทางไหนทางไหน
ล็อกประตูไป
ใครมาทำมันที่เตือนปีเลยนะโอ้โอ้กระตุกกระตุก
หมุนล็อก ไป
Isaac,
ไอ้สิ
the heat exchangers are powered up now, but the specimen isn't thawing. Is there something wrong with the mechanism?
เฮ้ยเปิดได้แล้ว
Yeah, I think it's frozen shut. I may be able to work it free by adjusting the pressure on
ไปพลังงาน เพิ่มแล้วพลังงาน
มัน
the pipes.
ต้องหมุนอันไหน ก่อนเดี๋ยว
Hang on.
มันจะมีบอกอยู่ต้องหมุนอันไหน
นี่
มันมีบอกอยู่ว่าต้องหมุนอันไหนก่อน
ไม่ต้องนี่ทำงี้
ไม่มันมีบอกอยู่ว่าต้องหมุนอันไหนก่อนนี่นั่นไงมันขึ้นไฟให้ดูอยู่ก็ไม่ขึ้น หมุนอันสี่ก่อน
อันไหนอะ ไฟอะไรขึ้นวะ
ก็อันที่สอง มาหมุนเล่นแล้วก็อันที่หนึ่ง
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่แล้วก็อันที่สาม
อ้าวเหรอ แล้วอันที่สอง
สอง
งานที่หนึ่ง
อันที่สอง
ไหนอันที่
ตอนที่สาม ว่าแต่เรา ให้พลังงานความร้อนด้วยความหมาย
นี่ถึงแล้ว
อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งอันสุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุดยังมีอันที่สองต่อ
ระเบิดระเบิดระเบิดกูหนีนะ
วิ่ง
หนีแล้วระเบิดแน่นอน
เราต้องกลับไปข้างในเราต้องกลับไปข้างใน
ทางไหนอะ เฮ้ยตรงนี้มันไม่ระเบิดเหรอ
ไม่แค่เรารอให้ละลายให้ไอ้ตัวนี้ละลายมั้ง เรากำลังละลายไคจู
อ๋อ ไม่ใช่ละ
เอ้าเราก็บอกให้ออกมาข้างนอก
เอ้า ทางไหนกันแน่เนี่ย ทางนู้น
เป็นข้างนอกอยู่แล้ว
มั่วไง
เมื่อกี้แบบ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ลองกดทางตรงนี้ดูทีนี้ให้กลับไปข้างใน
มันสั่น ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ไม่ใช่ นะ
อย่ามาหลอน นี่ทางนี้
หมุน
ทางนี้
ไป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 
เออนี่ประตูนี่ไง
อ้าว CodeEnd หาย
เดี๋ยวผมเมื่อกี้หุ่นยนต์มา
อะไรไปไหน แล้วก็บอกให้กลับไป ก็งงว่าทำไม
ไม่ต้องมางงเลย ไปฮะไม่ต้องซ่อมละ ไปเลยไปเลย
ต้องซ่อมละ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลยไปเลย
มันอยู่ไม่ได้
เฮ้ยมันล็อกอ่ะ ทำไงให้มันเปิดได้อ่ะ
ยังเมื่อกี้มันขึ้นเลยนิว รู้สึกว่าระบบ ตกลงทางไหนกันแน่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะอ๋อนู่นไงมันหาย อ๋อให้ผมเป็นสีเหลืองแล้วอ่ะ
จริง <laughs> กดใช้บ่อยไปจริง
น่ะมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
กดใช้บ่อยไปจนจริง อ๋อกูลืมไป
เอากำ
ต้องมากดอันนี้
โอ้เดินวนไปวนมาตั้งนาน
Yes! The internal
เนี่ยดูมันเป็นสีเหลืองอ่ะเห็นป่ะ
โอเคไปไหนต่อ ก็ใช้บ่อยไปเป็นงั้นแหละ
What is it?
จริงอ่ะ
Come up to the observation booth.
โอเคฮะแล้วก็ไปต่อครับผมจบ chapter นี้จะได้จบกันสักที
Are conduits for the marker
อ๋อมันเป็นภารกิจ
While the researchers
หลักกับภารกิจไอ้นี่
track that signal upstream to find the machine.
อ๋อสีเหลือง
มาเร็วมานี่เหอะมานี่เหอะไปไหนล่ะ
Probably destroyed.
รอก่อน
I did find the blueprints to make a new
มานี่รอแล้วกัน
รีบเหรอ
I think I know
ให้ รออีกแล้วไอพี่เอ็น
มาไม่ต้องเข้าเบสแล้ว
พี่เอ็นทำไมพูดกับเขาอย่างนี้พี่เอ็น
เอ้ยทำไมฉากมันเป็นอย่างเงี้ย
พี่เอ็นทำไมพูดอย่างเงี้ยพี่เอ็น
ทำไมฉากมันเป็นอย่างเงี้ยวะหรือว่าคิดไปเองวะ
คิดไปเอง ว่าอะไรที่ได้มา
รีบอีกแกโคตรเสียวเลย
เสียทำไมรีบเฉย
เอาเร็วๆสิมัน ปืนนี่ประกอบทุกครั้งเลยเนี่ย
ไม่นั้นมันอยู่ไม่ได้
ให้เอากล้อง
กระสุนเหลืออยู่อะกระสุนเหลืออยู่กระสุน
ยืนคนละมุมห้องเลย
วัด มันเป็นเคส
มุม มุมเลยคนละมุมเลย ส่อง
โอ้
เอา เฮ้ย
เพื่อความมั่นใจสวิง
สวิง
โอเคครับอ๋อ
เฮ้ยเจอนี่แล้ว
เปิดเล่นแล้วมาหาป้า
This is the blueprint I was
สวัสดี
โอ้ย
telling you
ครับ
เฮีย
about. I don't see any of the parts necessary to make this
อ๋อเขา บอกว่าโอ้ยเฮีย
สวัสดี
sensor, but there's another research warehouse at the other end of the camp.
วัน นี้เราจะมา สั่งพะแนงหมู
Here's the
ปืนไปนะ
พะแนงหมูอ่ะ
What do you think?
ไม่ติด
พะแนงหมูพะแนงหมูจบ chapter ยัง
We'll never get anywhere without this blueprint.
ยัง หาทางนู้น นี่มันให้นี้มา
Looks like they modified a telemetry spike.
รายการที่ สั่งได้หรือยัง
I have no idea how it works, but
ฉันไม่ใส่ไข่นะ
เดี๋ยวเบิ่งแป๊บ
I think I can build it with the right parts.
แล้วไม่เอากะเพราด้วย
เดี๋ยวต้องเบิ่งแป๊บ
Where's the other warehouse?
ไม่เอาแครอท
I'll put the coordinates in your rig.
เออกูรู้แล้ว
โอเคไม่เอาปลาหมึกด้วยใช่
It's likely to be locked up
ไหม
ปลาหมึก
tight.
ขอดูเมนูแป๊บ
Here.
เฮีย
I found these research passcodes when we arrived.
มันไหม้ แล้ว
Got us into this warehouse.
เราต้องโทรสั่งพิซซ่า ฮัทเอา
Maybe they will work for the other buildings as well.
นี่กูยังดำไม่พออีก
Well, we'll find out.
ดำ
Back soon.
โอเคฮะ
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้บอกแบ็คแบ็คไอเรียกแปลว่าดำ
เราได้คีย์
Wait, why are you still here?
ดูว่ามันไปทางไหนอะ
แล้วก็ ลงนะ
เอ้า แล้วมันโอ้
ที่เดิม รู้ทั้งรู้ว่ามีอะไรในลิฟต์แต่ก็ต้องเข้ามา
แล้วก็ต้องส่อง
เพื่อความหวาดผวาของคนดู
ไป
Okay, geniuses, here's a question. Let's say this stupid experiment works and you find the machine, then what?
เอิ มคุณมึงจะไปไหน ครับ
เอาเหรอ ทางนี้เหรอ
Do you guys even have a clue about turning it off?
ทางออก เนี่ยเสียวชิบหายเลย
Well, Admiral Graves referred to a codex.
รู้ทั้งรู้แต่ ต้องเข้ามา
She said it was the key to controlling the machine.
เพื่อความหวาดผวาของคน
Yes.
ดู
I've been able to decrypt several of Dr. Solano's logs,
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
and he references someone named Rosetta as being instrumental in forging
นี่ไหนมันคือศพดินวะ
ข้าม
the
Are you listening to yourselves?
ทางไหนอะ
Do you know any more about this
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ไปเถอะไป เถอะเร็ววิ่งเลยวิ่ง
bullshit than I do?
เลยวิ่งเลย
If I can find the parts to make a sensor, we can find the machine.
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
รีบจบ chapter
Then we can figure out this codex business.
ดูทาง
Unbelievable.
กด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 
โอเคไปต่อครับผม
เราใช้วิธีเร่งรีบนะ
ดึนดึน แบบเจมส์บอนด์
ไม่ใช่ละ วิ่งเลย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 
อ๋อวิ่งเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเลย
เห็นไหมมันวิ่งเลยไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยใครเฮ้ยใคร
เสียงวะ
เฮ้ยทำไมมันมาหัดปาดคอตัวเองอะ เฮ้ยทำไมปาดคอตัวเองอะ
แล้วก็ไม่รู้ฮะ
เฮ้ย
เห็นไหมมีพลังจิต
ทำไมอะ
ดอกสุนดอกกระสุนมาดอกกระสุนมาดอกมาดอกมา
ต้อง เหรอ เฮ้ยใครโยน เฮ้ย เสียงอะไรเฮ้ยแล้วมันมีเทียนอะ
ศพดิน
เฮ้ยน่ากลัวเนี่ย ไม่เห็นเทียนป่ะ
รู้ทั้งรู้เทียนไข
เห็นเหรอ ไปเลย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 
โอเคกลับไปทางเดิมนะ
มันมีเทียนทำไมมัน
รู้ทั้งรู้แต่ก็ต้องมา
ประหารคอตัวเองอะ
เพื่อความหวาดผวาของคนดู
ประหาร ปาดคอวายอะ ไอคนดู
ข้างบน
เออข้างบน
ปุ๊
Looks like the path is up here.
อ๋อ ใคร ที่ดู
เฮ้ยตัวอะไรวะนะ
อ๋อไม่รู้อะใครที่ดูช่องผมมันกระตุกก็ขอโทษด้วยฮะ
Hey!
เฮ้ยมีใคร อยู่ไหม
Is everything all right? There's a woman.
เฮ้ยมึงเห็นอะไรอะ
นั่นอะไร
เห็นอะไร
เสียง
Maybe we should go look for her.
เห็นอะไรเหรอ
มันคือเสียงอะไร
เสียงอะไรเหรอ
แล้วเมื่อกี้ใคร
ใครเหรอ ใครเหรอ
กด B ดูทางซึ่งมาผิดทางอีกแล้ว
นี่ไงทางนี้เราไปได้
ทางนี้เนี่ยมันชี้มาทางนี้
ทางนี้มันชี้มาทางนี้มานี่ก่อน
ยังไงกันแน่วะ
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
ทำไมของตูชี้ไปนู่น
นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ว่าจะกลับไหม
ตึนตึน
You sure you saw someone?
กลับ เถอะ
It's the only way that she could have gone.
เดี๋ยวค่อยอันนี้
มาเหอะ
That's not what I asked.
มันเป็น quest ย่อยฮะ quest ย่อยผม
ทำเคสหลัก
quest หลักให้จบก่อนนะ
อู้ เสียงอะไร
อะไรเหรอ เสียงอะไร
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 หลอนเองก็อย่างเงี้ย
มาเหอะมาเหอะภารกิจหลักอยู่นี่
มา
อืมอืมอืม
แล้วเสียงอะไร เสียงอะไรเหรอ
กำลังจ้องมือตัวเอง
เดี๋ยวภารกิจเมื่อกี้นี้มันเป็น
มันต้องมีอะไรแน่
ภารกิจของตัวละครคนนะ เดี๋ยวค่อยมาทำที่หลังแล้วกัน
ๆอันนี้ภารกิจหลักสีฟ้าเนี่ย
ใช่ ภารกิจนั้นของคุณเดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกัน
ความหมายยาหมด
เฮ้ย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 ไปก่อนไปก่อน
อุ้ย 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 อุ้ย
นายเราให้นายไปก่อนเดี๋ยวดูหลังให้ ไปดิ เดี๋ยวดูหลังให้ไปก่อน
ไม่มีอะไรแค่พี่
พี่ให้น้องไปก่อน
เป็นพี่ที่ดีมากครับ เป็นพี่ที่ดีมากเลย
โอ้ไม่มีอะไรก็ดีไอ้แยะรีบอีกแยะใช่ไหมเนี่ย อ๋อทางนี้
อืมอืม
ใช่เลย
อืมอืม
ลิฟต์อีกแล้วเปิดดิกดลิฟต์เด็กเป็นเด็กกดลิฟต์เนี่ย
เพื่อความมั่นใจยิงไปไม่ยั้ง เอาอีก
โอ้โห โอ้โหขาว
และรอยเท้า
นั่นไง
อู้
แม่งขย้ำ นำ เขาตายแล้วก็ยังไปทื่อเขาอีก
เพื่อความมั่นใจ อุ้ยอุ้ยเสียงอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
หลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามาอย่ามา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
รู้ก็รู้แต่ต้องมา เสียงมันวิ่งอยู่ไหนเสียงมันวิ่งอยู่ไหน
เออไม่เฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ใช่หลอนเพื่อนตัวเอง วิ่งสวนตกใจหมด
รู้ทั้งรู้แต่ก็ต้องมา
เฮ้ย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 วิ่งกลับ
เพื่อหวาดผวาของ
เฮ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่ มันอยู่นี่เฮ้ยยิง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  เฮ้ยยังไม่ตาย เฮ้ยตัวเอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
กูกลัวเข้าใจไหม เฮ้ยมือ
มืออะไรมืออะไร
เอ็นอยู่ไหนเลย
อยู่นี่ โอ้ปล่อยทิ้งเถอะ ตกใจหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
รู้ทั้งรู้แต่ก็ต้องมา
ถ้าจำไม่ผิดนี่ให้กิฟฟี่นี่นำหน้าใช่ไหม
วัด
ไปดิ เฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ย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 
พี่ไม่เหลือยาแล้ว
เฮ้ยศพดิ้นศพดิ้นศพดิ้นเหรอ
ยา ยา ยา
อย่าอย่าอย่า มาทีก็ตกใจ
จะฟ้องแม่เห็นแกเหงา
แกล้งบ้าเลยวิ่งอยู่ด้วยกันเนี่ย ตกใจยังตกใจทั้งคู่เลยแสงไฟ
ดูอายุเยอะกว่าเราแล้วทำกับเราอย่างนี้
เอาแล้วก็พี่เสียสละให้น้องไง ให้น้องนำหน้า
โอ้น้องเสียอะไรพี่บ้างไปไปไปดิ ไปไปไป
อ๋อ พูดงี้มันหยามศักดิ์ศรีกันนี่หว่า
ไปไป
นำก็ได้
Means despite our every precaution, containment has become a necessity.
นี่นำแล้วนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย นำแล้วนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลย
มานำช่วงนี้เนี่ยนะ
Sworn to protect.
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยโถ
เอ้ยศพศพศพเอ้ยศพศพ
ศพเป็นไรศพเป็นไร
ศพ รีบ
Therefore, the military
เพื่อความมั่นใจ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 
เฮ้ยศพคอขาดลุย
sweep and cleanse duty.
โอเค
อ๋อเฮ้ยใครใช้หนัง
Disables all vehicles.
อ๋อรถถังนะ
อ๋อยิงประหารเหรอ
ยิงแม่ง
And provides assistance to those who have not.
อ่า
เออไอคนนี้ครับไอคนนี้ต้องมาเปิดครับ
เอาเหรอผมเหรอ
เปิดตัวอี
เอาเหรอตัวอีไม่มี
ทางเปิดตรงนั้นทางนั้นที่มันไปทางนี้
ไปทางไหน เอาหัวบ้าไง ผมไม่มีนี่ประแจ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอะไร เอารีบจบอ่ะรีบจบ รู้สึกว่าเวลามันช่างนานแล้วนะ เฮ้ยใครมา
เพื่อความมั่นใจ เฮ้ยตรงนี้รู้สึกจะเจอแมงมุมอุ้ย
เอ้ยมามีคนมา ไม่ใช่คนเนโคมอฟเนโคมอฟ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเนโคมอฟ เออยิงดิยิงดิยิงดิ
เสียง
ยิงยิง
เสียงอะไร เสียงอะไร
แอบเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาด้านข้างมันมาด้านข้างมันมาด้าน
อุ้ยมันมามันมา เฮ้ยใส่กระสุนอยู่ reload กระตุก
แกล้งกู แกล้งกู
มันกรีดมันกรีดมันกรีด มันซ่อนมันซ่อน มัน
ต้องยิงตัวนี้ให้ได้มันวิ่งออกมา
ปั้นเป็นอีแอบเหรอ
นำเลยโหกลัวอะไร
เฮ้ย ปั้นเป็นอีแอบเหรอ
ใครกรีดวะ
อีเด็กมอบเนี่ยหมดละหมดละหมดละ เสียงเพลงหมดแต่ว่ามันหมด
เสียงเพลงอาจจะหมดแต่มันมีบางที่ไม่หมด
อะไรฮะ
นั่นก็คือ
คือ
เพื่อนเก่าเราเอง
ใครวะอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้
นับไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้อ๋อประกอบนี่อีกแล้ว
อ๋อมาเล่นอย่างนี้
เบื่อนี่ไงเลย จะมาต่อจิ๊กซอว์
โอเคฮะต่อ
เอาเฮ้ย
อุ๊อุ๊อุ๊
กด เอาเฮ้ย
อุ๊อุ๊ อืม
โอ้ขี้ขี้
อุ๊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 
เอากำติด
เดินเมาส์ไปรอเลย เออเออเออขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้โหเฮ้ย
เออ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  เออเออเออ
โอ้
อื
เป็นการแฮกรหัสที่แบบ
เทพอะ
นูบอ่ะอ้าวไม่นายเดินได้วะเอ้าเรายังเดินไม่ได้ โอ้
ถ้าเจอแบบเมื่อกี้ไม่เอา
ตรวจทุกครั้ง
ความมั่นใจ
อ๋อ เฮ้ยกระตุก อ๋อยังไม่จบ chapter นะ
เปิดสิครับ ก็ตัดคลิปเผื่อมันนานแล้วเนี่ย
Hey guys,
นานมาก โอ้กระตุกด้วยฮะ
whatever they were experimenting on here, it looks like it got up and took half the
ตอนนี้
โอ้โห
warehouse with it.
Oh no!
คุณโค้ดเอ็นเริ่มก็
What about the sensor parts?
เริ่ม กระตุกแล้วฮะผม
Three pieces, right? Well, it's a long shot, but I'll take a look around.
เรายังเล่นลื่นอยู่เลย
ผมยังกระตุกอ้อยกระตุกฮะ
ตัดคลิปเลยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับผม
ตัดเลยไหม
ไม่เป็นไรเอา
หรือจะเอาเพื่อความหวาดผวาของคนดู
ฮะ เราต้องพอแค่นี้ดีกว่าเรามา อย่าพึ่งมาหยุดคลิปก่อนโอ้ยกระตุกแล้วไม่ไหวแล้ว
อ่าฮะรู้ทั้งรู้ก็ต้องมาเพื่อความหวาดผวาของคนดู
อ๋อ โอเคฮะ ก็
โอเคครับ
ยังไงก็
เฮ้ย
<laughs> ขอจบดีกว่าไม่ไหวละไงก็ขอ
ก็จบ
กด Subscribe ให้ผมนะโค้ดเอ็นกับช่องโค้ดเอ็นกับช่องกิฟฟี่ด้วยกันนะ
ครับผม
ก็
โอเคครับเฟลลิ่งเกมมิ่งนะครับผม
ไม่มัน ไม่มันยังไงก็ขออภัยด้วย
มัน ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
ร้อนครับ
มันไม่มันยังไงก็ขอโทษด้วยนะก็มีดีแค่นี้
บ๊ายบายนะครับ
งั้นก็
มีอะไรฝากถึงพี่เอกไหมมีอะไรฝากถึงพี่เอกไหม
ไม่มีฮะพี่เอก ก็ดีอะ <laughs> ก็ดีอะก็ดี
โอเคครับขอตัดคลิปขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับ โอเคบาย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 
มุมโอเคครับสวัสดีครับ
พอ สวัสดีครับ